เลขก็มี3ตัวมันบ่หลายดอก
ครับผม
เลขก็งามงาม
เว้ายาวๆให้ในเด้อปู่เด้อให้มันฮอดนั่นเนี่ยให้มันฮอด10 นาทีนะ
สิถือใจเจ้าอยู่ดอก ก็สิคุยไปนำซะก่อนบ่ได้ปล่อยเลขดอกว่าหมายคุยไปเรื่อยๆมันได้คิดนำ
ครับ เดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยว
อาตมาจะปล่อยไป3ช่องมื้อนี่ปล่อยไปเลย3ช่อง
ครับผม
ปล่อยไปเลย3ช่องแต่ว่าเจ้าปล่อยพอเจ้าโทษที่ก่อนหมู่เอาเจ้าก่อนหมู่เลย
<laughs>
เพราะว่าเจ้านี่มันเอาบุญพารวยเอาบุญก่อน
ครับผม ครับผม
เอาเริ่มต้นที่บุญพารวยก่อน
ครับผมสาธุสาธุปู่
ถ้ามันปล่อยไปนี่สิถือใจเจ้าบางอย่างครับคนละ
แม่นบ่ปู่
ว้าย ถ้าว่าเจ้าที่ทุ่มบางอย่างเงินบางอย่างหลายคน อันเลี้ยงพญานาคกันสร้างเหลือคนละ
ครับผม
เหลือใส่เจ้าคนละบ่ได้เพชรเอาเงินไปเข้าไฟรถไปเข้าไฟแนน
ครับ
แต่ว่านี่ถือใจเจ้าอื่นเรียกผู้อันนี้โลกเรียกผู้องค์ดำเป็นจริงนี่แล้ว
ครับผม หืม
ผู้องค์ดำนี่มันก็เป็นสายพญานาคกันเนี่ยจากเก่าตระกูลน่ะเป็น ลูกของมันพญาภุชงค์นาคราช
ครับผม
เพิ่นก็เป็นสายบ่แม่นธรรมดาเพิ่นเป็นสายนักรบ
ครับผม
ปู่ดำนี่ปู่ดำองค์แสนนี่
ปู่ดำเป็นสายนักรบแม่นน่ะล่ะครับปู่
นักรบเพิ่นเก่งเก่งสู้แนว
ครับ
เพิ่นก็ได้ลูกสาวพญาอนันตนาคราชเพิ่นมาเป็นมเหสีเพิ่นไหม
ครับผม
แต่มันเป็นธรรมดาเด้เพิ่นเก่งเด้
ครับ
เพิ่นเป็นทั้งนักรบเป็นทั้งสู้แนวโชคลาภเก่ง
ครับ
อาตมาก็ ว่าง่ายก็นับถือเพิ่นล่ะ คือเพิ่นเก่งแฮงอาตมามาทางนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็ขอเพิ่นแล้วแต่ขอตั้งแต่วันที่26สิงหาที่ผ่านมา
ครับ
ได้มาเรียบร้อยแล้วว่าสิ หาช่องใดปล่อยนอก็เบิ่งอยู่ได้หลายช่องอยู่
ครับผม ปู่ครับผม
ว่ามาพ่อกับพ่อบุญพารวย
อันเพิ่นให้มาจากงวดแล้วครับอันปู่
อาตมาเริ่มพึ่งขอเป็นงวดแรกงวด
ครับผม โอ้นี่
ถือว่าเป็นงวดแรก
งวดแรกนะปู่นะ
เป็นงวดแรกถือว่าเป็นเปิดช่องให้เจ้าความอาตมาเพิ่งเขาช่องเจ้าเป็นช่องแรกถือว่าเปิดทรัพย์เปิดเบิกทรัพย์พญานาคด้วย
ครับผม ครับผม
เจ้ากำลังที่ไปสร้างพญานาคความ
ครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่นี่ล่ะอยู่วัดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
ได้ว่าได้เบิ่ง อันละเพราะว่าอาตมาเบิ่งคลิปเจ้าตลอดพวกเจ้าไปใส่อาตมาเบิ่งตลอด
ครับผมขอบคุณอะไรครับ
อันที่ว่าไปทั้งปูดำปูหยังนั่นที่ไปส่งอาตมาก็เบิ่งอยู่
ครับ
ปูดำที่ว่าเป็นร่างทรงนี่เพิ่น ไปมองกันต้นตะโกนอาตมาก็เบิ่งมองปกี้เมื่อ
ครับผม
มันก็เบิ่งอยู่ก็เบิ่งอาตมามักไปทางอยู่เพราะว่าช่วงเห็นคนลำบากกันว่าแบบ ว่าเบิ่งเช็คเบิ่งว่าเลขมันสิไปจังไดมาจังได
ครับ
มันสิ เลขแต่ละหม่องนี่มันสิคือกับอาตมาบ่ อันนี้ก่อนสิปล่อยนี่
ครับ
พอพวกเจ้ามันเลขมันหลายบาทความมั่นใจมันบ่มี
แม่นครับมันเลขหลายตัวมันซื้อยากตัวปู่
แต่อันนี้ล่ะมันเลยมันจึงเสียเงินหลายเลยใช่ปะ
ครับ
เมื่อมันเสียเงินหลายความมั่นใจจะสิไปลงกับตัวใด อาตมาก็เลยต้องเช็คเบิ่ง ข้อมูลตลอดทางหลายช่อง YouTube
ครับ
ว่าเลขมันมาจังไดมาจังไดมันคือกันหม่องใดมันตัวใดมันคือกันหลายคือกันหน่อยอาตมาเช็คตลอดเบิ่งตลอดทุกช่อง
ครับ
แล้วก็สิปล่อยช่องใดมันสิเหมาะสม
ครับผม
แต่เวลาหลายปานใดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ผมก็เดินได้2 นาทีกว่าปู
เอาเจ้าหน้าที่แต่เก่านี่กันลงคลิปนี่
10ครับผม
10 นาทีเว้ยคุยไปอีกหน่อยเนาะแต่เขียนหัวข้อว่า
ครับผม
เลขกันปูพญาดำแสน ปูพญานาคดำแสน สิรินาคราช จันสิริจันท่านาคราชแล้วสั่นมาขึ้นหัวข้อไว้จังซี่ก็แล้วกันเขียนใส่กระดาษไว้
ครับผม
เพิ่น
บอกว่างสิเนาะปูเนาะ
ปวดภัยมันปวดภัยเลขสามตัว ว่าปูวัดป่านี่ล่ะวัดป่าเลยเป็นคนขอให้ได้โชคได้ลาภให้
อืม อืม
พี่น้องเขานี่ล่ะ ขอเพิ่นขอปูดำแสนองแสนนี่ล่ะ
บอกว่า
ปูดำแสนเนี่ย
ปูองค์ดำแสน อ่ามาให้โชคปู
ให้โชค
วัดป่าร้อยเอ็ดเนาะปูเนาะ
ปูวัดป่าขอ ปูวัดป่าขอให้ขอเด็กขอสามตัวให้พี่น้องเขานี่ล่ะให้ได้สามตัวเพื่อปลอดภัยอาตมาก็ขอเป็นจังซี่
ครับผม ครับ
เพราะว่ามันลำบากเห็นคนลำบากอาตมาก็จะซอย
ครับ
ก็เลยขอเพิ่น ก็เลยวางที่ขอก็ขอบนสามตัวตรงๆแล้วปูบอกวางที่บอกเพิ่น
ครับ
ขอสามตัวตรงๆ อย่าให้ผิดอย่างนั้นตรงๆเลยงามๆตรงๆเลยว่า
ครับ
เลยขอตั้งแต่เมื่อวันเขาปล่อยผีวันของหันละวันที่ 26นะ
โอ้ บุญเข้าสากบ่ปู
เมื่อบุญกุศลวันที่26นั่นเอาขนาดเลยเมื่อวันภายใน
โอ้เขาประดับดิน
เมื่อเขาไปรับดินนั่นละเมื่อนั่นละก็เลยขอเพิ่น
ครับ
มันก็โอ้ยจำเพิ่นให้งามให้งามครับ
เพิ่นมาให้ลักษณะใดปู
ก็อาตมาขอทางจุดธูปเอา
โอ้
ให้งามอยู่
ครับ
เอาง่ายก็จะติดใจเจ้าคนละ
เออ
ว่ามันถ้ามันบอกไปนี่ความหมายว่าเจ้านี่สิโอ้สิ ได้เฮ่เลยแล้วไงแต่มันสิติดใจเจ้าแห้งไง
เออ
เจ้าก็จะตัดสินใจง่ายขึ้น
ครับเอาแล้วบัดนี้ปู หลังจากที่ได้ตัวเลขมาแล้วหลังหันมานี่ปูได้นิมิตได้ฝันนี่หยังบ่ปูครับผม
ก็ บ่ฝันหยังดอกก็ธรรมดาบ่ว่าอาตมาก็บ่ค่อยฝันหยังปานใดดอกแต่ว่า มันไปฝันกับโยมแม่ผมโยมแม่ฝันบัด
โอ
โยม้แม่ก็อยู่บ้านอาตมาก็อยู่ใกล้ๆกับวัดบ่ไกลประมาณกิโลนึง
ครับผม
แต่ว่าความฝันไปโยมแม่ฝันดีบัด ที่ว่าความฝันโยมแม่ฟังเด้อโยมแม่นี่
ครับ
โยมแม่ฝันว่าที่ฝันว่าช้างใหญ่นี่ย่างกายไปหน้าบ้าน
ครับผม
บัดนี้มันปัด ฝนบัดไปท่วงมันบัดก็เลยว่ามันอยากไปบายช้างมันเห็นช้างใหญ่มันก็ จังไดบุเพิ่นก็อยากไปก็ไปเขาหาช้างนะอยาก
ครับ
ไปเบิ่งช้างเลยไปบายเอามือเอานิ้วมือหามือนั่นนิ้ว มือข้างขวานั่นล่ะเลยไปถูกกากช้าง
ครับ
มันก็อยู่หน้าบ้านนั่นล่ะก็เอามือเล่านั่นล่ะไปลูบที่ดากช้าง ก็เมื่ออาตมาว่ามันก็สิเป็นมงคลดีนะมันก็สิเลขก็สิโลกสิเลขอยู่ดอกคันฝันเนาะอาตมาว่า
อืม ครับผม
แต่ว่าอาตมาเสนอให้เลขให้เรา
โอ้ยังไม่ได้บอกเลขไอ้ทำแม่แม่นบ่ครับผม
งานตอนเราหลังจากอาตมาได้เลขเราฝัน
อืม
ไอ้ได้อาตมาได้เลขก่อนเราฝัน
แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นยังบ่ได้รู้ไอ้เลขที่ปู่บอกมันบ่ปู่ยังบ่ได้บอกมันต่อไป
อันอาตมาเพิ่งไปบอกกันเมื่อเช้านี่
โอ
แล้วก็ให้เพิ่นซื้อเล้ย
เพิ่นฝันก่อนหน้านี้แล้ว
ครับฝันหลังจากอาตมาได้เลขแล้ว
โอ้ครับผม
ไปส่วนโยมแม่แล้วนะบัดนี้
ครับผม
ก็เลยไปเพิ่นไปบังคับบ่ง่ายก็คือบังคับให้ซื้อเลยตัวละอาตมาบอกว่าซื้อ500คูณ500เลย
ครับผม
ให้ซื้อให้หนักเลย
โอ
เพราะว่า
้
มันฝันดีแห้งแล้วก็เลขเข้ากัน
ครับ
มันเข้ากันก็เลขสร้างนะ
ครับ
มันเป็นตัวเดียวกัน ความหมายก็เลยว่า ซื้อให้หนักแต่สั้นเราสิบ่ซื้อ
ครับ
เพราะว่าเราก็บ่มีเงินใส่อาตมาเลยบ่มันก็ลำบากเลยว่าเจ้าฝันดีแล้วนี่เจ้าสิถูกเลขได้ซั่น ให้เจ้าซื้อได้หลายโลดซื้อ500คูณ500เจ้าสิได้เงินแสนได้ซั่นเนาะ
ครับ
สิมาซื้อหน่อยๆมันปู่เพิ่นให้แล้วนี่เจ้าสิมาซื้อหน่อยๆมัน เพิ่นเมตตาเพิ่นโปรดภัยแล้วสิมาซื้อหน่อยมันบ่คือได้ซั่นเนาะ
ครับผม
เลยว่า ให้ซื้อได้หลาย
ครับ
ให้มันได้ใช้อย่างสิหลายมันก็ได้ใช้ดนไปเพิ่นก็สิให้สู้งวดไว้นั่นล่ะเพิ่นสิโปรดภัยเพิ่นก็ตั้งเป็นมาโปรดปาน ลูกหลานสายพญานาคเพิ่นกำลังขึ้นมาแล้ว
โอ้เอาแล้วปู่ได้บนได้หยังไว้บ่ครับปู่ครับ
อาตมาอ่านว่าคันมันถือกระตัวนี้ก็สิซื้อน้ำหาแพทย์ถวายปู่อยู่วัดป่านี่ล่ะนำกันนี่ล่ะ
โอ้ครับผม
ก็บอกว่าคันถามตรงๆก็สิซื้อน้ำถวายปู่ก็อุทิศบุญให้ เพิ่นบุญบารมีหลายแล้วล่ะแต่ว่าก็เฮ็ดให้เพิ่นไปซื่อๆล่ะแล้วนึกถึงเพิ่นไป
ครับผม ครับผม
ให้เสริมบารมีเพิ่นยิ่งๆขึ้นไปเพิ่นสิได้ช่วยเฮาได้อย่างดี
ครับผม
มันก็บ่ได้ต้องการหยังมากมายดอกเพิ่นบารมีเพิ่นมันหลายอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
แต่ว่าแค่ว่าเฮาก็ ทำบุญระลึกถึงเพิ่นไปธรรมดาก็ซื้อน้ำมาแพ็กถวายปู่อยู่วัดป่านี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกตามนั้นล่ะที่บอกเพิ่นไว้
ครับผม
เดี๋ยวพอหานาทีไป
ครับผมเอาละวันนี้ตัวเลขตัวเบอร์เดี๋ยววันนี้ปู่
บานนี้เลขที่ปล่อยแล้วบานนี้โอ้ยงามแฮงปู่เพิ่นให้แล้วบาน
ได้ตัวใดบัดนี้ ครับ
ปู่ดำแสนนี่เพิ่นให้แล้ว เลขเด้อบาทที่บอก
ครับผม
หนึ่ง เอาปากกาจดหนึ่ง ตัวที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง
ครับหนึ่ง
ตัวที่สองเด้อบาทเลขเจ็ด
ได้เจ็ด
ตัวที่สามเด้อเลขห้า
175บ่ปู่
งามว่าพอใจว่า
โอ้ยขันเจ็ดมานี่พ่อใจแล้วที่ผมก็ได้ มาแต่มีเจ็ดนี่คักแล้ว
มันเข้ากันกับเลขกันมันเข้ากันกับเลขกันนั่นต้นตะ อันปูต้นตะโกเผือกนะวะอาตมาเบิ่งบอกว่านี่เข้ากันอาตมาเลยโอ้ยมันให้กันตรงไอ้ห่อสำหรับปูดำแสนกับ
อ่า ครับผม
พุ่มมันปูน
ตะโกเผือกบ่ครับ
ไอ้ยังก่อนไอ้ยังก่อน
ต้นตะโกเผือกครับ
ปูที่ต้นยุ่น อยู่ต้นนั้น ยางกับตะโกเผือกน่ะ
ครับตะโกเผือก
ปูสังฆาปูสังฆา
ครับปูสังฆาครับผม
อาตมาเบิ่งอยู่ว่านี่ปูสังฆาเนาะแต่ว่าอาตมาก็ยิ้มไว้ในใจดอกโอ้ยมันไหนกันไอ้ตรงนั้นว่ากันดอกแต่ว่าอาตมาได้ตั้งแต่วันที่26พุ่นเนาะ
ครับผม ครับผม
อาตมาก็เบิ่งผู้ช่องยูทูบเจ้าก็หลายอันอยู่ ทั้งปูดำมันก็ไปหยดเทียนได้เจ็ดหาของผมไว้อาตมาก็เบิ่งอยู่
ครับ ครับผม
เลขมัน แต่ว่าอาตมาย่าน75เนี่ยมันมาแห้งเนี่ยมันเลขมันตรงกันหลาย75ย่านมันอันอยู่
ครับ
อันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเลข3ตัวนี่บ่อันแน่นอน
อืม
เพราะว่าเลข3ตัวส่วนมากกันมันสิเป็น975ที่มันดังกันนั่นมี975 375หรือ475เนี่ยมันสิเป็นนี่มันเลขมันตรงกันหลาย
ครับผม
แต่ว่า175เนี่ยที่เป็นตรงกันก็มีกงปูองค์ดำนี่แหละกับปูสังฆาเท่านั้นที่มันตรงกันแบบ3 ตัวตรงๆเลยแต่มาเบิ่งดิ
ครับ อื ม
มองเงินบ่ของนั้นมองกันที่ว่าเขาไปจุดหนึ่งมองกัน เบื่อกันที่บ้านเบื่อกันเบื่อเนตรนั่นไผปูเวสสุวรรณอยู่วัดหยังปฏิบัติบ่หันไหม บุญมาเพื่อนได้ยังไงครับ
ครับผม
น้องแฮบอกนะแฮบอก
ครับผมกุดเฮียบ่แม่นนะ
บันคุณแฮน่ะอาตมาก็เบิ่งได้นั่น
ครับ
อันปูเทพปูเวสสุวรรณนี่ก็แม่นอยู่แต่ว่ากันเลขตัวเดียวกันเลขหางประทัดนั่น715อาตมาก็เบิ่งอยู่ เลขหางประทัดอันปูเวสน่ะ715
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ของปูสังฆานี่ครับ กับปูองค์ดำนี่มันตรงกัน
ครับ
อันนี้หมดสองหมองนี่ตรงกันอาตมาเบิ่งนอกนั่นก็มี715ปูเวสนี่ก็ แต่ก็ถือว่าสลับกันนะเนี่ยมันก็ถือคือเก่า
ครับผม
ตัวเดียวกัน แต่ว่าคันนี้ตรงๆเนี่ยอาตมาขอตรงๆนี่175ขอปู
ครับผม
ขอตรงๆได้ อาตมาว่ามันเข้ากันกับเลขกันปูสังฆานะปูสังฆาเพิ่นจากงวดก่อนบางไห้แม่นไหม
ครับแม่นงวดก่อนเรา
งวดนี้มันก็สิแม่นคือเก่านั่นล่ะ
บ่งเลยดิงวดก่อน
นั่นล่ะงวดนี้ก็สิคือเก่านั่นล่ะแล้วว่าจะปล่อยใส่กันเลยเพราะว่า
ครับ
ไอ้เพิ่นดังไปพร้อมๆกันเลยปูสองปูนี่
ปกติได้นักตัวนี้ไว้ละปูบัดนี้
ปูสังฆาปู โอ้ยเจ้าก็สิถือใจอยู่ตัวมันว่ามันเลขตัวเดียวกันนะ
ถือใจละปู
เพราะว่าเลขตัวนี้เนี่ยอาตมาขอก่อนพวกเจ้าสิไปขออยู่ปูสังฆาเด่น
ครับผม
ปูดำแสนนี่ได้ก่อนอาตมาก็มาเบิ่งของพวกเจ้าอาตมาเบิ่งอยู่ทุกช่องนั่นล่ะ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เบิ่งตลอดแต่ตอนนี้โอ้ยมันถือใจอาตมาหลาย แต่อาตมามันซื้อบ่ได้อาตมามันเป็นผู้ปล่อยมันซื้อบ่ได้
ครับผม
เลยต้องปล่อยจังซี่ ให้คนเลยเอาไปทำบุญไปหยังไปจังซี่ที่ได้
ครับผมโอ้สาธุปู่เอ้ย ให้ได้เฮ็ดได้สร้างพญานาคนี่เถอะ
นั่นแหละแล้วอยู่ดอกคิดว่าแล้วได้อยู่ดอกเพราะว่าอาตมามั่นใจนะมันตรงกันแห้งแล้วก็
ครับผม
มันก็บ่ได้ว่าสิไปดังหลายหม่องมันเลข175มันมี2จุดเท่านั้น
ครับผม
กัน375 475 975หลายหม่องอยู่อาตมาเบิ่งหลายหม่องมันตรงกัน
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้เห็นบ่ตรงกัน อันช่องบุญพารวยก็สิ บุญรวยอีหลีนั่นแหละ
เออ
ได้กันได้มาจังซี่
ครับผม
คนก็สิมั่นใจเด้อบาด
ครับ
เพราะว่ามันชั่วมันมาเรียกมาจังซี่แล้วก็เราก็ยิ่งปู่พญานาคนี่เป็นผู้ใหญ่เลขแม่นปีนี้เป็นปีของพญานาคอยู่แล้ว
ครับผม
พญานาคให้โชคไปแล้วกับปู่เวสสุวรรณนี่สองอัน
ครับ
ทั้งปู่เวสสุวรรณและปู่พญานาคเพราะว่าพญานาคองค์ใดที่ ตระกูลใดก็สร้างให้จะให้แม่นหมด แต่ว่าองค์ใดที่ว่าที่มาแบบตรงๆนี่นะ นี่แหละมันสำคัญแต่ว่าผมจะให้แม่นทั้งนั้นแหละแต่ว่าจังใดที่ได้แบบตรงๆนี่ไหม
ครับ
เขาก็อยากได้แบบตรงๆไหม
ครับ
มันจะไม่ได้เปลี่ยนกันหลายมันบ่ล่ะ
ครับผม
นี่แหละสาเหตุที่อยากได้ตรงๆอาตมาเลยมั่นใจว่าปู่สังฆากับปู่ดำแสนเนี่ยองค์ดำแสนนี่มันตรงกันมัน
ครับ
ให้เลขมาของงามแฮงเลขบ่เบี้ยวบ่บิดบ่ยังแบบอย่างจังปางนึงก็มัน แบบงามๆเลย
ครับผม
7 กับ 7 5กับ 5แบบ แจ่งจังปางบ่มีลบมีส่วนหยังบ่มี
โอ
นั่นเลย้ งามขนาด ตัวใหญ่พร้อม เราก็
ครับ
1ก็เป็น1 5 7ก็เป็น7 5ก็เป็น5แบบงามเลยตรงๆมาเลย
อืม ครับผมเอาบัดนี้ผมก็สิได้ เมียนมันคักๆตัวบัดนี้เนาะ
เราพิจารณาเบิ่งก็คือว่า อันกับโปรดภัยญาติโยมไปก็สิได้ทำบุญก็สิได้มีอยู่มีกินกันมันบ่ล่ะ
ครับผม
แต่มันโปรดภัยกับนี่ล่ะความที่ฟ้าก็ว่าจังซี่ล่ะว่าคนมันลำบาก
ครับผม
ก็บอกกันบอกกล่าวกัน ก็ค่อยขอแต่ค่อยจุด นี่ก็เลยได้มานี่ล่ะเพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นก็อยู่อาตมานี่ล่ะเพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
อันวันนี้ให้เพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าอาตมามันซื้อบ่ได้
ครับผม
อะไรเท่านั้นเองแล้ววงเงินมันก็สิซื้ออยู่นั่นล่ะ
ครับ
พระอ๋อ คันซื้อแล้วมันลุยเลยว่า
ครับ
เพิ่นลักษณะคือว่าผู้ให้มันซื้อบ่ได้เองว่ะ
แม่นอยู่ดอกครับผม
ให้อาศัยว่าแล้วแต่ไผสิทำบุญนั่นอันที่ไปทำบุญวัดใดก็แต่ว่าอาตมาขอเน้นว่าให้ทำบุญนำพ่อแม่เนี่ยดีสุดนำแม่คือว่าคันถือมาเนี่ยให้ทำบุญเงินให้พ่อให้แม่ก่อน
ครับ
ตัวนี้มันสิดีมากก่อนไปทำบุญให้วัดว่าหรือสั่งหยังก็สร้าง
ครับ
เงินเพิ่นเท่าใดก็บ่ว่าดอกขอแต่ว่าเงินมีบิดามารดาก่อน
ครับผม
มันสิเป็นบุญใหญ่ครับ บาดนี้ ต่อไปมันก็ยังสิได้ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
หมายว่านี่แหละขอซำนี้ ให้ทำบุญกับบิดามารดาก่อนจากผู้ใหญ่เฮาก่อน
ครับ
ผู้ให้กำเนิดนั่นบ่ล่ะ นี่ล่ะสำคัญกับตัวนี้
ครับผม
อันทำนี่เราเฮ็ดได้ก็มีแต่สิได้กับได้มันสิบ่เอาผู้ให้ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะผู้ให้กำเนิดก่อน เงินให้มือเพิ่นเท่าไรก็บ่ว่ากันแต่ว่าทำบุญกับบิดามารดาก่อนเป็นอรหันต์เนี่ยน่ะอรหันต์อยู่ในบ้านเฮาเด้อน่ะ
ครับผม
เป็นพระอรหันต์คนแรก จริงแรกเลยแหละ
อืม
เองกำเนิดนั่นล่ะเป็นพระอรหันต์ทำบุญกับพระอรหันต์ก่อน
ครับ
มันหายากเด้พระอรหันต์เลยสิไปมองว่าพระอรหันต์พระสงฆ์มันหายากแต่ว่าเฮาทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านก่อนคือบิดามารดานี่
ครับ
มันหาง่ายแล้ว
ครับผม
ตัวนี้พระอรหันต์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันหายากเอาทำบุญกับพระอรหันต์อยู่ในบ้านมันเฮ็ดง่ายแต่ว่าคนบ่ค่อยฮู้
ครับ
มันมาก็ดีทำบุญกับหมู่อื่นก่อน <laughs> เอาตามนี้เนาะปล่อยเลย
ครับผมครับ
ปล่อยถือแน่นอนกันจังสิ
ครับผม
ตรงกันจังสิโอ้ตรงกันงาม อันเลข43เลขล่างเด้อ
โอ้มี43เลขล่างนำบ่ปู่บ่
มี 43นำก็จะมาขอทั้งบนทั้งล่างลืมบอก
ครับผม
43ตัวเดียวเลขล่าง
ครับผม
เขียนลงไปนำ
ครับผมเอา
เอาซ้ำนี่ล่ะเอาโชคดีบุญนำโชคตามบ่นั่นล่ะ
ครับผม
ขอให้มีบุญไปช่วยผู้อื่นนำ
สาธุ
เจริญพร เจริญพรนะ
ครับผมครับ ขอบคุณปู่หลายๆ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
เจริญ